จดจัดตั้งนิติบุคคล หรือว่าจดทะเบียนบริษัทเนี้ยทำให้ภาษีถูกลงจริงหรือไม่นะคะ วันนี้นะคะหมิวจะมานำเสนอมุมมองก่อนนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะจดทะเบียนนะคะ หรือว่าจดจัดตั้งบริษัทขึ้นมานะคะ ในมุมของทางด้านภาษีเนี่ยมันถูกกว่าจริงนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่เรามีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ยการเป็นบุคคลธรรมดานะคะ อย่างเช่นเรามีการซื้อรถนะคะไอการไปซื้อรถตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะนำมาเป็นรายจ่ายที่จะหักภาษีบุคคลธรรมดาแบบเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ เรามีค่าใช้จ่ายนะคะ เราสามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้ ตรงนี้เนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้ว่ามันถูกกว่าจริงนะคะ แต่อีกมุมมองนึงที่อยากจะนำเสนอนะคะว่าเราควรจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเมื่อพร้อมนะคะ เนื่องจากว่าการที่เรามีบริษัทขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีภาระหน้าที่ตามขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ก็คือการส่งงบนะคะ การส่งงบเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกปีนะคะ ซึ่งการที่เราจะจัดทำงบขึ้นมาได้เนี่ยเราก็จะต้องอาศัยนักบัญชีนะคะ ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบนะคะบัญชีนะคะ แล้วก็อนุมัติงบนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วกฎหมายก็ยังกำหนดให้เราต้องทำทุกปีด้วยนะคะ ข้อเสียของคนที่ตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วยังไม่พร้อมนะคะ ในเรื่องของภาระหน้าที่ตรงนี้เนี่ยก็จะนำมาสู่ของการเลิกบริษัทได้นะคะ ซึ่งการเลิกบริษัทเนี่ยมีขั้นตอนที่ซับซ้อนมากกว่าการจดจัดตั้งซะอีกค่ะ